จากการที่คุณทักษิณกลับมาเมืองไทยและอยู่เบื้องหลังการทำงานของพรรคเพื่อไทยภายใต้คำอ้างที่ว่าเป็นแค่ที่ปรึกษา และได้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ Vision for Thailand ที่ Nation ปัญญาวิเคราะห์ว่าคุณทักษิณนั้นมีเป้าหมายอะไรบ้าง
หนึ่งกลับเมืองไทย สถานะสำเร็จแล้ว วิเคราะห์ทักษิณสามารถกลับมาเมืองไทยได้โดยไม่ถูกขัดขวาง ซึ่งเป็นเป้าหมายแรกที่สำคัญมาก และเขาสามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้สำเร็จ ไม่ติดคุก สถานะสำเร็จแล้ว วิเคราะห์ทักษิณได้กลับมาโดยไม่ถูกจำคุก ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการเจรจาหรือการปรับตัวทางการเมืองที่ซับซ้อน เพื่อให้เขาสามารถรักษาความอิสระและมีบทบาทในทางการเมืองต่อไป ให้ลูกสาวองค์อิงประธานชินวัตรเป็นนายก สถานะสำเร็จแล้ว วิเคราะห์ การที่แพทองธารชินวัตรได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แสดงถึงความสำเร็จในการผลักดันสมาชิกครอบครัวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญ ซึ่งเป็นการรักษาอิทธิพลและต่อยอดให้กับครอบครัวชินวัตรนรสีให้น้องสาว ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับบ้าน สถานะยังไม่สำเร็จ วิเคราะห์ การที่ยิ่งลักษณ์ยังคงต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ แสดงถึงความท้าทายทางกฎหมายและการเมือง การให้เธอกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย และไม่ถูกดำเนินคดี จึงยังเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปสังหารฟื้นฟูพรรคเพื่อไทยสถานะกำลังดำเนินการ วิเคราะห์ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แต่การฟื้นฟูให้พรรคกลับมาเป็นพรรคหลักที่มีอิทธิพลสูงสุดยังคงทำงานต่อไป การสร้างนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนและดึงดูดการสนับสนุนใหม่ๆจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูพรรค
ขอบคุณมากปัญญา คุณผู้ชมอย่าลืมสนับสนุนรายการคุยกับปัญญานะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สุชัย ปัญญาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการคุยกับปัญญานะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ